ในคลิปนี้พี่ก็จะมาเฉลยข้อสอบ TGAT อังกฤษปี 66 ปีล่าสุด แล้วในคลิปนี้เนี่ยเรามาดู part นี้กันก็คือ part reading ซึ่ง part reading เนี่ยถ้าน้องเข้าใจการตอบคำถาม 8 รูปแบบนี้เนี่ยน้องสามารถเก็บคะแนนเต็มได้ง่ายๆเลย และพี่ก็มีไฟล์ข้อสอบด้วยน้องๆก็สามารถดาวน์โหลดในลิงก์ได้เลยนะคะ เรามาดูกันนะทุกคน ข้อสอบ TGAT อังกฤษเนี่ย part reading ก็จะมีอยู่ 15 ข้อมี 15 ข้อนะ อันนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ 3 บทความ แล้วน้องก็ควรใช้เวลาไม่เกิน 25 นาทีในการทำโอเคเนาะ ส่วน part อื่นๆเนี่ย part conversation กับ part writing text completion เนี่ย อันนี้พี่ก็มีวิดีโอที่เฉลยข้อสอบ น้องก็ไปดูได้ โอเคนะ ทีนี้ part reading เนี่ยคำถามที่เขาถามเนี่ย หลักๆจะมีอยู่ 8 รูปแบบ มาทวนกันนิดนึงอะทุกคน อันแรกก็จะเป็นการถาม main idea หรือว่าเป็นการถามใจความหรือว่าภาพรวมของบทความ ซึ่งอันนี้เนี่ยน้องก็ต้องใช้วิธี skimming การ skimming ก็คือการอ่านเร็วๆ แล้วก็ดูภาพรวม แล้วในแต่ละ paragraph เนี่ยก็ให้น้องเน้นอ่าน 1-2 ประโยคแรก แล้วก็ประโยคสุดท้ายของ paragraph ต่อมาคือคำถาม detail detail เนี่ยเป็นการถามรายละเอียด ซึ่งน้องก็ต้องเอา keyword จากคำถามเนี่ยกลับเข้าไปหาในบทความ ยกตัวอย่างเช่น เขาก็อาจจะถาม who what where when why which how ก็คือใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ถามถึงรายละเอียดต่างๆ ต่อมาก็คือคำถาม reference การถาม reference เนี่ยเป็นการถามว่าคำนี้มันอ้างถึงอะไร อย่างเช่นคำว่า it อ้างถึงอะไรคำว่า they อ้างถึงอะไร ต่อมารูปแบบคำถาม inference เป็นรูปแบบคำถามที่น้องต้องอนุมาน หรือว่าน้องต้องตีความ ซึ่งเขาอาจจะถามว่า writer ผู้เขียนหรือว่า author เนี่ยเขา imply อะไร imply ก็คือบอกเป็นนัย หรือว่าเขาอาจจะถามว่าเราในฐานะผู้อ่าน เราในฐานะ reader เนี่ยเราสามารถ infer อะไร infer ก็คืออนุมานหรือว่าตีความนี่เองโอเคเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในข้อสอบจริงกัน ต่อมาเป็นการถาม true false อ่ะอันนี้ง่ายๆก็คือข้อไหนจริงหรือว่าข้อไหนเท็จ ต่อมาเป็นการถาม tone หรือว่า attitude เป็นการถามอารมณ์ หรือว่าทัศนคติของคนเขียน อันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราก็ต้องแยกว่าเป็นแง่บวกหรือว่าแง่ลบ ต่อมาก็คือการถาม conclusion ก็จะเป็นการถามสรุปนี่แหละ อันนี้เนี่ยน้องก็ต้องเน้นอ่าน paragraph สุดท้ายของบทความ โอเคเนาะ แล้วก็สุดท้ายก็คือคำถามพวก vocab หรือว่า phrase เป็นการถามว่าคำนี้หรือว่ากลุ่มคำนี้เนี่ยมันแปลว่าอะไร ซึ่งถ้าน้องฝึก 8 คำถามรูปแบบนี้ให้คล่องเนี่ย เวลาที่น้องเข้าห้องสอบจริงเนี่ย น้องสามารถเก็บคะแนนเต็มได้ง่าย ๆ เลย ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจากข้อสอบจริงกันเลยนะทุกคน เรามาดูจากข้อสอบปี 66 ปีล่าสุดกัน อันนี้เนี่ยเป็นข้อสอบจริง part reading ซึ่งตรงนี้เนี่ยน้องลองทำเองดูก่อนก็ได้ ลองทดสอบตัวเองนะว่าน้องสามารถทำได้หรือเปล่า ซึ่งอันนี้เนี่ยพี่บอกนิดนึงนะว่าข้อสอบ TGAT อังกฤษปี 66 ปีล่าสุดเนี่ยถือว่าง่ายนะถือว่าเป็นปีที่ง่ายมากเทียบกับปีอื่น เพราะฉะนั้นน้องก็อย่าวางใจ พี่ก็แนะนำให้น้องฝึกข้อสอบเก่าเยอะๆนะพวกข้อสอบเก่าเนี่ยจะยากมากกว่าโอเคนะ แล้วแนวโน้มข้อสอบที่น้องต้องสอบเนี่ยมันก็จะยากกว่าปีนี้โอเคนะอ่ะทีนี้เรามาดูกันเลยทุกคน ในห้องสอบจริงนะ เวลาที่น้องทำ part reading เนี่ย อย่างแรกก็คือให้น้องอ่านโจทย์ก่อนโอเคนะอย่างแรกเนี่ยให้ไปอ่านโจทย์ก่อนเลยว่าคร่าวๆแล้วแต่ละข้อถามถึงอะไรบ้างเรามาดูกันทุกคน อย่างเช่นข้อ 56 เนี่ยเขาถามว่าคำไหนเนี่ยมี closest meaning to the word disruptive in the first paragraph เขาถามว่าคำไหนความหมายใกล้เคียง disruptive ใน paragraph แรกมากที่สุดนะอันนี้ก็เป็นคำถาม vocab เนาะน้องก็ดูคร่าวๆไว้ก่อนโอเคนะ ต่อมาข้อ 57 เขาบอกว่าใน first paragraph เนี่ย ประโยคนี้ "The fear of being the unfortunate landing spot for their waste is a constant anxiety means the staff and fans" อะไรสักอย่างอันนี้เนี่ยก็คือน้องก็ต้องตีความใช่ไหม เขาถามว่าประโยคนี้เนี่ยมันแปลว่าอะไรซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรากลับไปดูอีกทีโอเคนะ ตรงนี้เนี่ยเราก็ดูคร่าวๆไปก่อนเนาะ ต่อมาข้อ 58 เขาถามว่า What is John's main duty? Duty ก็คือหน้าที่ อันนี้เนี่ยก็เป็นคำถาม detail ใช่ไหม ถามถึงรายละเอียด น้องก็ต้องเอา keyword คำว่า John กับ duty เนี่ยกลับเข้าไปหาดูเนาะ ต่อมาข้อ 59 ใน last paragraph paragraph สุดท้ายเนี่ย Who or what does the phrase "the unwanted visitors" refer to? อันนี้เนี่ยเป็นคำถาม reference ถามว่า the unwanted visitors เนี่ยมันอ้างถึงใครนะอันนี้เนี่ยเราก็ต้องกลับเข้าไปอ่านดูเนาะ แล้วก็สุดท้ายเขาถามว่า Why do the birds of prey not fly around the golf course during the match? ทำไม birds of prey เนี่ยถึงไม่บินรอบสนามกอล์ฟ อันนี้เนี่ยเป็นการถาม detail ถามถึงรายละเอียดนะซึ่งตรงนี้เนี่ยน้องก็แค่เอา keyword กลับเข้าไปหาดูโอเคเนาะอันนี้เนี่ยก็คือแนวคิดในการทำข้อสอบจริงนะ เวลาอยู่ในห้องสอบจริง อย่างแรกก็คือดูโจทย์คร่าวๆ แต่ว่าอันนี้เนี่ยน้องต้องดูเร็วๆนะ ดูเร็วๆว่าเฮ้ยข้อนี้ถามถึงอะไร ข้อนี้ถามถึงอะไร น้องจะได้เอาโจทย์ตรงนี้เนี่ยกลับเข้าไปหาดูแบบเร็วๆ โอเคนะอ่ะทีนี้เรามาดูกันทุกคน ในห้องสอบจริงเนี่ยถ้าน้องเจอ reading ที่มันยาวมากเนี่ย สมมติยาว 1 หน้าเต็มๆ หรือว่า 1 หน้าครึ่งเนี่ย น้องก็ไม่จำเป็นต้องอ่านทั้งหมด โอเคนะ แต่ว่าถ้าน้องเจอบทความที่มันสั้นๆ ถ้าอย่างอันนี้เนี่ยก็ถือว่าสั้นนะถ้าเจอบทความสั้นๆเนี่ย น้องก็อ่านทั้งหมดแบบผ่านๆเร็วๆได้ โอเคนะอ่ะทีนี้เรามาดูกันเลยทุกคนพร้อมนะ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า located on the east coast of Scotland, St. Andrews is known as the home of golf. เขาพูดถึงเมือง St. Andrews นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเรามาดูรูปประกอบกัน น้องจะได้เห็นภาพมากขึ้น เขาบอกว่าเมือง St. Andrews เนี่ยอยู่ที่ East Coast ใช่ไหมนะ East ก็คือตะวันออก ก็คืออยู่ที่ชายฝั่งตะวันออกนะถ้าน้องลองดู อันนี้เนี่ยก็คือประเทศสกอตแลนด์แล้ว St. Andrews เนี่ยอยู่ตรงนี้นี่เองเนาะอยู่ทางตะวันออกตรงนี้ ติดกับชายฝั่ง แล้วเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น home of golf จริงๆ แล้วกีฬากอล์ฟเนี่ย ถ้าน้องเคยอ่านประวัตินะ จุดกำเนิดของมันเนี่ยก็อยู่ที่ชายฝั่งตะวันออกของประเทศสกอตแลนด์นี่แหละเนาะ ซึ่ง St. Andrews เนี่ยมันเป็นเมืองแรกที่มีสนามกอล์ฟมีสนามกอล์ฟแบบเต็มรูปแบบแบบ 18 หลุมเนาะ ก็จะเป็นสนามกอล์ฟที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเลย นอกจากนี้น้องอาจจะเคยได้ยินนะว่าเมืองเซนต์แอนดรูสเนี่ยที่เขาดังก็เพราะว่ามันเป็นเมืองที่ Prince William กับเคทเจอกัน ทั้งสองคนนี้เนี่ยก็เรียนมหาลัยที่เมืองเซนต์แอนดรูสแล้วก็เจอกันที่นั่นเนาะอ่ะอันนี้เนี่ยก็เป็นประวัติคร่าวๆของเมืองเซนต์แอนดรูสทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยทุกคนอ่ะมาดู reading ของเราต่อกันอ่ะเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่ามันเป็น residence คำว่า residence เนี่ยก็คือที่อยู่อาศัยถูกไหมอันนี้เนี่ยมันมาจากคำว่า reside คำว่า reside เนี่ยเป็น verb แปลว่าอยู่อาศัยอีกคำหนึ่งนะก็คือคำว่า resident resident เนี่ยแปลว่าผู้อยู่อาศัย ส่วนคำว่า residence ถ้า residence อันนี้เนี่ยแปลว่าที่อยู่อาศัยโอเคเนาะอ่ะทีนี้มาดูกัน เขาบอกว่าเมืองนี้เนี่ยมันเป็น residence shared by some highly disruptive roommates seagulls seagulls เนี่ยน้องก็น่าจะรู้นะก็คือนกนางนวลถูกไหม roommate ก็คือเพื่อนร่วมห้องซึ่งอันนี้เนี่ยมันอยู่ในโจทย์ของเราใช่ไหมว่าคำว่า disruptive เนี่ยมันแปลว่าอะไรซึ่งอันนี้เนี่ยน้องสามารถใช้หลักการ prefix มาช่วยเดาได้คำว่า dis เนี่ยส่วนใหญ่ความหมายจะเป็นแง่ลบ หรือว่าความหมายตรงข้ามโอเคเนาะเขาบอกว่าเมืองนี้เนี่ยมันเป็นที่อยู่อาศัยที่แชร์กับนกนางนวลที่ disruptive อันนี้น้องก็น่าจะเดาได้ว่าความหมายมันต้องเป็นแง่ลบโอเคนะอ่ะเรามาดูกันทุกคน ในห้องสอบจริงเนี่ยสมมติถ้าน้องไม่แน่ใจว่า disruptive แปลว่าอะไรก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าน้องลองเอาแต่ละ choice เนี่ยกลับเข้าไปแทนดูก็ได้ในโจทย์เขาบอกว่านกนางนวลที่อะไรสักอย่างถ้า choice ที่ 1 นกนางนวลที่ disappointing น่าผิดหวัง ก็ดูไม่น่าใช่ใช่ไหม ต่อมา troublesome ก็คือเป็นปัญหา ต่อมา greedy ก็คือตะกละหรือว่าโลภ และสุดท้าย noisy ก็คือเสียงดัง อันนี้เนี่ย อันที่ถูกต้อง อันนี้พี่เฉลยนะ ก็คือ choice ที่ 2 นี่เอง troublesome ก็คือเป็นปัญหา จริงๆ แล้วคำว่า disruptive เนี่ย มันมาจากคำว่า disrupt ถูกไหม Disrupt ก็คือรบกวนหรือว่าขัดขวางอันนี้เนี่ยถ้าน้องเอา troublesome ไปแทน troublesome seagulls ก็จะพูดถึงนกนางนวลที่เป็นปัญหา อันนี้มันก็ make sense เลยโอเคเนาะถ้าตอบถูกเก่งมากส่วนน้องๆคนไหนที่ยังไม่แม่น vocab เนี่ยก็อย่าลืมไปทวนในคลิปวิดีโอของพี่ได้ ซึ่งคลิปนั้นเนี่ยพี่ก็จะมี vocab 1,000คำที่ออกข้อสอบบ่อยที่สุด ก็ทวนจากตรงนั้นได้เลยโอเคนะอ่ะทีนี้มาดูต่อกันเลยนะทุกคน ต่อมาตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า as they circle for food, the fear of being the unfortunate landing spot for their waste is a constant anxiety เขาบอกว่าในขณะที่นกนางนวลเนี่ยมันก็บินวนหาอาหารใช่ไหม The fear เนี่ยก็คือความกลัว ความกลัวของการเป็น unfortunate landing spot unfortunate ก็คือโชคไม่ดี ส่วน landing spot โดยทั่วไปก็จะหมายถึงจุดที่ลงจอดใช่ไหม แล้วก็ waste ก็คือของเสียเป็น constant anxiety เป็นความวิตกกังวลที่คนมีอยู่ตลอดเวลาอันนี้เนี่ยน้องพอจะเดาได้ไหมว่าเขาพูดถึงอะไรตรงนี้เนี่ยเขาจะสื่อว่าคนก็กลัว กลัวว่าจะมี waste waste เนี่ยของเสียของ seagulls อันนี้น้องก็น่าจะเดาได้นะว่ามันคือขี้นกถูกไหมประโยคนี้เขาจะสื่อว่าคนก็กลัวว่าเขาจะโดนขี้นกกลัวว่านกจะมาอึใส่เขา ตามทันไหมแล้วต่อมาเขาบอกว่ามี several staff and fans already voicing complaints complaints ก็คือการร้องเรียนถูกไหมก็คือมีคนร้องเรียนเรื่องนี้ละ ทีนี้โจทย์เนี่ยเขาถามว่าประโยคนี้แปลว่าอะไร ถูกไหมความกลัวของการที่นกจะมาอึใส่เราเนี่ยตรงกับ choice ไหนเรามาดูกัน จริงๆ อันนี้ไม่ค่อยยากมากเนาะ choice ที่ 1 are afraid that the seagulls will attack กลัวว่านกนางนวลจะมาโจมตีมาทำร้ายเรา อันนี้ก็ไม่ใช่ ต่อมา concerned กังวลเกี่ยวกับการที่เราจะ becoming dirty จะสกปรก อันนี้ก็ตรงอยู่เนาะ ต่อมา anxious กังวลเกี่ยวกับการ wasting their time wasting their time ก็คือเสียเวลา อันนี้ก็ไม่ใช่อ่ะสุดท้าย worried about the bird's safety กังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของนกนะอันนี้ไม่ใช่เลยจริงๆ ข้อนี้ไม่ยาก อันที่ถูกต้องก็คือ choice ที่ 2 นี่เองเนาะถ้าตอบถูกเก่งมากเลย เยี่ยมมาก ถ้าน้องลองดูข้อสอบปีนี้เนี่ยถือว่าง่ายนะ แล้วก็ปีต่อไปมีแนวโน้มที่จะยากขึ้น เพราะฉะนั้นน้องอย่าวางใจ พยายามฝึกโจทย์เยอะๆเลย โอเคเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูต่อกันเลยนะทุกคน ต่อมาตรงนี้เขาบอกว่า fans navigating the old course fans ที่นี้เนี่ยเขาก็จะพูดถึงคนที่มาดูการแข่งขันกอล์ฟนี่แหละนะ เพราะว่าอย่างที่พี่บอกไปเซนต์แอนดรูสเนี่ยสนามกอล์ฟมันดังมากนะเขาก็จะชอบมาจัดการแข่งขันกอล์ฟที่นี่เนาะเขาบอกคนที่มา navigate จริงๆคำว่า navigate เนี่ยมันแปลว่าหาเส้นทางหรือว่านำทางหรือจะพูดถึงการเดินทางก็ได้เขาจะพูดถึงคนที่เดินอยู่ใน old course อันนี้ก็คือชื่อสนามกอล์ฟนี่แหละเนาะ เขาบอกว่า during the week will be familiar familiar ก็คือคุ้นเคยกับ a pair of hawks pair ก็คือคู่หนึ่งใช่ไหม hawks ก็คือเหยี่ยวเหยี่ยวคู่หนึ่ง แล้วก็มี Indian eagle owl owl ก็คือนกฮูก แล้วก็ tawny eagle eagle ก็คือนกอินทรีประโยคนี้เขาก็จะบอกว่าพวกคนที่อยู่ตรงสนามกอล์ฟเนี่ย ก็จะคุ้นเคยกับนกสี่ตัว ก็จะมีเหยี่ยวคู่หนึ่ง มีนกฮูก แล้วก็มีนกอินทรีโอเคนะ เขาบอกว่า the guardian birds คำว่า guardian เนี่ยก็คือผู้คุ้มครองเนี่ยแหละ เขาจะพูดถึงนกที่เป็น guardian birds เนี่ยว่า perch perch ก็คือเกาะ เกาะอยู่บน handler's gloves คำว่า handler เนี่ยมันมาจากคำว่า handle คำว่า handle ก็คือดูแลหรือว่าจัดการ ส่วนถ้ามีคำว่า er เนี่ย er เนี่ยมักจะพูดถึงคน handler ก็คือผู้ดูแลผู้จัดการ อันนี้จะพูดถึงคนที่ดูแลนกนี่แหละ gloves ก็คือถุงมือ เขาจะพูดถึงนกพวกนี้เนี่ยก็เกาะอยู่บนถุงมือของคนที่ดูแลนก โอเคนะ ซึ่งนกพวกนี้เนี่ยหน้าที่ของมันก็คือ scare off seagulls ก็คือทำให้นกนางนวลเนี่ยกลัว มันเป็นนกที่มาไล่นกนางนวลนะ จาก picnic area as well as the first and the 18th grandstands grandstand ก็คืออัฒจันทร์นี่แหละ อัฒจันทร์ที่สนามกอล์ฟหลุม 1 กับหลุม 18 โอเคนะ ต่อมาเขาบอกว่านกพวกนี้เนี่ยมาจาก nearby elite falconry hired for the event มันมาจาก elite falconry ก็คือนกพวกนี้เนี่ยถูกจ้างมาสำหรับอีเวนต์นี้โดยที่ handler เนี่ยชื่อว่า John John เนี่ย on lunchtime duty เวลาที่เราบอกว่า on duty เนี่ยมันแปลว่ากำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะเขากำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะสำหรับ Thursday opening round after a flurry of seagull activity during the early morning คำว่า flurry เนี่ยก็คือปลิวว่อนหรือว่าวุ่นวาย อันนี้ก็จะพูดถึงนกนางนวลที่บินไปบินมาวุ่นวายเนาะอันนี้เนี่ยก็อยู่ในโจทย์ของเราเลย เขาถามถึงจอห์นถามถึงจอห์นว่ามีหน้าที่อะไร ซึ่งจากที่น้องลองดูเนี่ย จอห์นเขาก็จะเป็นคนที่ดูแลนก ถูกไหม ทีนี้เรามาดูโจทย์กันทุกคน ข้อนี้ง่ายมาก เขาถามว่าหน้าที่หลักของจอห์นคืออะไร อันแรกนะ supervise ก็คือดูแลตรวจตรา grandstand อัฒจันทร์อันนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหม เขาเป็นคนที่ดูแลนกเนาะ ต่อมา navigate fans across the old course เป็นคนที่นำทางแฟนต่างๆ ที่มาดูการแข่งกอล์ฟเนี่ยที่ old course ที่สนามกอล์ฟนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่ ต่อมา control ควบคุม birds of prey birds of prey เนี่ยก็คือนกที่ล่าเหยื่อนี่แหละ ซึ่งอันนี้ก็ตรงนะ แล้วก็สุดท้าย prepare lunch เตรียมข้าวเที่ยง อันนี้ไม่ใช่แน่ๆ เพราะฉะนั้นอันที่ถูกต้องก็คือ choice ที่ 3 นี่เอง หน้าที่ของจอห์นเนี่ยเขาเป็นคนที่ดูแลนก นกสี่ตัว ที่มีเหยี่ยว มีนกอินทรีมีนกฮูกตามทันไหมถ้าตอบถูกเก่งมาก พี่ว่าข้อนี้ก็ง่ายเนาะไม่ค่อยมีอะไร เรามาดูparagraph สุดท้ายกันนะทุกคน Without us here, the seagulls would be dive bombing people trying to steal their food. คำว่า dive bomb น้องรู้ไหมว่าคืออะไร dive bomb เนี่ย จริงๆ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะเขาจะพูดถึงเครื่องบินที่ดำดิ่งเวลาทิ้งระเบิด น้องเคยเห็นไหมสมัยยุคสงครามโลกเนี่ย มันก็จะมีเครื่องบินที่เขาต้องบินดิ่งลงมา เพื่อที่จะทิ้งระเบิดเนาะ อันนี้เนี่ยเขาจะพูดถึงนกนางนวลที่มา dive bomb people แล้วก็พยายามที่จะขโมยอาหารของคน อันนี้น้องน่าจะเคยเห็นในคลิปนะที่คนเดินถือไอติมอยู่ แล้วก็มีนกนางนวลบินลงมากินเนาะอ่ะทีนี้อันนี้พี่เสริมนิดนึงคำว่า bomb เนี่ยแบบบางคนอาจจะออกเสียงผิด จริงๆคำว่า bomb เนี่ยมันเป็น silent b silent b ก็คือตัว b boy ด้านท้ายเนี่ยไม่ออกเสียงเนาะมันจะไม่ใช่ bomb เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยตัวสะกดก็เหมือนมอม้าก็คือ bomb เนาะเป็น silent b b ตัวท้ายเนี่ยไม่ออกเสียงอย่างเช่นคำว่า climb ที่แปลว่าปีนเนี่ยหรือคำว่า thumb ที่แปลว่านิ้วโป้ง หรือว่า lamb แกะ แล้วก็ comb หวี พวกนี้เนี่ยจะเป็น silent b ก็คือ b ด้านท้ายเนี่ยไม่ออกเสียงโอเคเนาะอันนี้ก็เหมือนกัน bomb ก็คือลงท้ายด้วยมอม้าเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย dive bombing อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเสียงมอม้าโอเคเนาะอ่ะโอเค มาดูต่อ ต่อมาเขาบอกว่า since seagulls are not a typical cuisine of the four birds of prey cuisine ก็คืออาหารใช่ไหมแล้วก็ birds of prey เนี่ยก็คือนกล่าเหยื่อ อันนี้เนี่ยจะพูดถึงไอ้นกสี่ตัวนั้นที่เขาพูดถึงก่อนหน้านี้เขาบอกว่านกนางนวลเนี่ยมันไม่ใช่ typical cuisine มันไม่ใช่อาหารของนกสี่ตัวนี้ นกสี่ตัวนี้เนี่ยก็เลยไม่ fly around the course นกสี่ตัวก็เลยไม่บินไปรอบๆสนามแต่ว่านกเนี่ยก็นั่ง calmly นั่งอย่างสงบนั่งอยู่บน glove อยู่บนถุงมือของคนที่ดูแลนกโอเคเนาะทีนี้คำว่า since เนี่ยมันมีหลายความหมาย ความหมายหนึ่งก็เหมือนกับคำว่า because ก็คือเพราะว่า เขาก็จะบอกว่านกสี่ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้บินไปรอบๆสนามกอล์ฟนะ มันเป็นนกที่ล่าเหยื่อ แต่ว่านกนางนวลเนี่ยไม่ใช่อาหารของมัน มันก็เลยแบบนั่งนิ่งๆ ไม่บินไปล่าเหยื่อโอเคเนาะ อันนี้ก็ตรงกับโจทย์ของเราเลย โจทย์ถามว่าทำไม birds of prey เนี่ยถึงไม่บินไปรอบๆ ก็เพราะว่า seagulls เนี่ยไม่ใช่อาหารของมัน ถูกไหม ถ้า choice ที่ 1 they prefer to sit quietly มันชอบที่จะนั่งเงียบๆ อยู่บนถุงมือนะอันนี้ก็ไม่ใช่เนาะ ต่อมาพวกเขา train to พวกเขาถูกฝึกที่จะ attract ที่จะดึงดูด only unwanted visitors อันนี้ก็ไม่ได้ตรงกับที่เราอ่านใช่ไหม ต่อมาพวกมันมาจาก elite falconry แล้วก็มี handler อันนี้ก็ไม่ใช่ แล้วก็สุดท้ายพวกเขาไม่ได้ hunt พวกเขาไม่ได้ล่า seagulls for food by nature ไม่ได้ล่านกนางนวลเป็นอาหาร อันนี้เนี่ยก็ตรงกับที่เราอ่านเลยถูกไหมอันนี้เราก็เลยตอบ choice ที่ 4 นี่เองถ้าตอบถูกเก่งมาก เยี่ยมมากอ่ะทีนี้เรามาดูอีกนิดนึงใกล้จบละ สุดท้ายตรงนี้เขาบอกว่า their presence presence ก็คือการมีหรือว่าการปรากฏ เขาบอกว่า presence ของมันเนี่ยก็ enough to frighten away the unwanted visitors เขาบอกว่าการที่นกสี่ตัวนี้มาอยู่เนี่ย มันก็ทำให้ unwanted visitors เนี่ยกลัว น้องคิดว่า unwanted visitors ตรงนี้เนี่ยคือใคร เขาก็ต้องพูดถึงนกนางนวลถูกไหมนะเพราะว่าทาง paragraph เนี่ยเขาพูดถึงนกนางนวลมาตลอด ว่าเขาพยายามที่จะไล่ seagulls พวกนี้ออกไปเนาะเพราะฉะนั้น visitors ก็คือผู้ที่มาเยี่ยมใช่ไหมที่ unwanted ก็คือที่ไม่ต้องการ พวกนกนางนวลเนี่ยมันเป็นผู้ที่มาเยี่ยมสนามกอล์ฟที่คนไม่ต้องการอันนี้ง่ายมาก ข้อนี้เนี่ยเราก็เลยตอบ choice ที่ 3 นี่เอง the seagulls โอเคนะถ้าตอบถูกเยี่ยมมากเลยเห็นไหมอย่างที่พี่บอกเนี่ยข้อสอบปี 66 เนี่ยถือว่าง่ายมากเลยนะ เทียบกับปีอื่น เพราะฉะนั้นน้องก็อย่าวางใจ พี่แนะนำให้น้องฝึกทำโจทย์เยอะๆ แล้วก็ฝึกทำข้อสอบเก่าเยอะๆ พวกข้อสอบเก่าเนี่ยมันจะยากมากกว่าโอเคนะ ส่วนน้องๆ คนไหนที่อยากฝึกทำโจทย์เพิ่มเยอะๆ เนี่ย ตอนนี้พี่ก็มีคอร์สตะลุยโจทย์ ทั้งของ TGAT อังกฤษกับ A Level อังกฤษนะ ซึ่งในคอร์สนี้พี่ก็จะมาสรุปเนื้อหาทั้งหมดที่น้องต้องรู้ แล้วก็มาอธิบายหลักการเทคนิคขั้นตอนอีกเยอะแยะเลยที่น้องต้องรู้ในห้องสอบ เราก็จะมาตะลุยโจทย์ข้อสอบเก่ากัน แล้วก็ฝึกจับเวลาเหมือนห้องสอบจริงเลย พี่ก็มั่นใจมากว่าถ้าน้องเรียนตรงนี้จบเนี่ย การที่น้องจะทำคะแนน 80 หรือว่า 90 ขึ้นไปเนี่ยก็ง่ายมากเลย ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจก็ติดต่อมาทาง Facebook หรือว่า Line @englishnirin ได้เลยนะคะ